คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ นัทชิวนะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ผมมากับเป้อาบูซี่นะครับสวัสดีเพื่อนเป้ เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอเอ้ยไม่ต้องกลัวเรา ไม่ต้องกลัว มานี่เพื่อนเป้โหนอนเล่นขี้ตมเลยนะ
เออเพื่อนเป้นี่เพื่อนเป้เนี่ย
เฮ้ยว่าไง เป้ช่วงนี้ได้ข่าวว่านายฮอตเหรอ ขอคำคมหน่อย สักหนึ่งประโยค
อ่า ลูกโป่งลูกปืนจะเกิดได้เป็นลูกโป่ง
อะไรนะ ฮะ โหโคตรเด็ด ได้ข่าวว่ามีไอดอลเหรอ ชื่อดีเจวิวใช่ป่ะ
ใช่ แล้วทำไมวะ
เฮ้ย ดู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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ เพื่อนเป้บอกว่า <laughs> กำลัง <laughs> กำลังเปิด YouTube ช่องใหม่
ช่องอะไรครับ
ช่องเป้อาบูซี่ไปไปถามเจ้าตัวสิ
อ๋อ
เออ ไปถามเจ้าตัว
เป้เปิดช่องอะไรครับ
เป้เปิดช่องอะไรนะฮะ
ช่องเต้อโมซี่อย่าลืมเข้ามากดติดตามกันนะจ๊ะ
อ๋อ เป้อาบูซี่เออดีใจด้วยนะ ตอนนี้กี่กี่กี่ sub แล้ว
หนึ่งพันนิดนิดๆ
กี่ sub แล้วนะตอนนี้
เออ
กูบอกว่าหนึ่งพันไงเว้ย
ฮะ ตอนนี้กี่ sub แล้วนะ
น่ะไอ้นี่มึงจะถามบ่อยทำไมวะ
อ๋อ เออดี ประมาณพันแล้วเหรอ เร็วเร็ว ขอให้ผ่านโปรไวๆนะ เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรสนุก ได้ข่าวว่าวันนั้นไปเล่น ROV ที่บ้านไอซ์สารวัตรด้วยนี่
แล้วทำไมวะ
อ่า โอเค ไว้เจอกันใหม่ เพื่อนเป้ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วฝนมันตก
โชคดีนะ พี่นัทสุดหล่อ
ครับก็มาคุยกับเพื่อนเป้วันนี้ คิดถึงจึงมาหา
โอเค
คิดถึงแบบนี้ไม่ต้องมาหากูก็ได้ มองอะไรกันครับ ยังอีก ยังไม่รีบกดติดตามช่องนัทชิลอีก อย่าลืมกดติดตามช่องนัทชิลให้ด้วย เนี่ย กดกระดิ่งด้วย